วันนี้จะมาสอนโปรแกรม BIN2DEC เวอร์ชัน
เริ่มการวางเดิมพัน
12.08 นะครับ ให้จดตามห้องที่เราเข้ามานะครับ
มาชนะด้วยกันนะคะ
น้ำเงินแดงน้ำเงินครับตรงกันนะครับ เราสังเกตตรงนี้กับตรงนี้มันต้องเท่ากันนะครับ ถ้าไม่เท่ากันแสดงว่า ต้องดูตรงนี้เป็นหลักนะครับ ต้องจดตั้งแต่ ตาเปิดแรกนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ถ้าจดไปนะครับน้ำเงินแดง
Banker 6แต้ม Player 6แต้ม เสมอ เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
ถ้าจดเลยนะครับ กดถอยกลับนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ถ้าจดครบแล้วนะครับ ให้กด %W มากสุดนะครับ ถ้าเหลือห้องเดียวแล้วเข้าตาม ผมเม้นไว้ loss น้อยกว่าเท่ากับ 2 slope
Banker 9 แต้ม Player 8 แต้ม
น้อยกว่าเท่ากับ 0.8 นะครับ
Banker ชนะ
R total มากกว่าเท่ากับ 0.97 ครับ ห้องนั้นเล่นได้เลยนะครับ และล็อกสายนะครับ ถ้าจะเล่นนะครับ ออกแดง
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
ให้ตามฝั่งที่มากสุด นี่คือฝั่งซ้ายมากสุดนะครับ ตามไปจนกว่าจะวินนะครับ ล็อกสายเลยนะครับ ตานี้ไม่เล่นนะครับ ให้น้ำเงินไม่เล่นนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ตามไปจนกว่าจะวินนะครับ แล้วก็มากด %W มากสุดใหม่นะครับ เพื่อจะตามสายใหม่ ถ้ายังอยู่สายเดิมก็ตามสายเดิมนะครับ
Banker 2แต้ม
เป็นน้ำเงินนะครับ
Player 9แต้ม Player ชนะ
สูตร โอ้
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะ
เมื่อกี้แทงไม่ทันนะครับ
อีกนิดนึง
รอนะครับ ถ้าเล่นไม่ทัน ถ้าจะเล่นสายนี้ครับ รอครับ ถ้าจะเล่นฝั่งซ้ายนี่ต้องรอก่อนนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
สูตรเราจะเล่นไม้เว้นไม้ คือเล่นฝั่งซ้ายก็ฝั่งซ้ายนะครับ เล่นฝั่งขวาก็ฝั่งขวา บางคนถามว่าเมื่อไหร่จะเล่นได้นะครับ ก็ต้องรอให้มันเข้าตามคอมเมนต์อยู่นะครับ
Banker 5 แต้ม Player 7 แต้ม Player ชนะ
ก็คือ loss น้อยกว่าเท่ากับ2คือข้างบนนะครับ และ slope น้อยกว่าเท่ากับ1ครับ จะแทงทันไหมเอ่ย นะครับ สูตรให้แดงนะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
ตามแดงไปเลยนะครับ 100 <coughs> เราตามที่ ฝั่งซ้ายนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ผิดก็ต้องตามต่อจนกว่าจะวินนะครับ มา7นะครับ เป็นไงเอ่ย
Banker 7 แต้ม Player 3 แต้ม
วินแล้วครับ
Banker ชนะ
รอนะครับ รอ เพราะเราเล่น ฝั่งซ้ายนะครับ รอครับ รอ เมื่อไหร่เราวิน
เริ่มการวางเดิมพัน
เรียบร้อยแล้วกดดูก็ได้ครับ
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
มันก็ยังเลือกห้องเดิมนะครับ เพราะว่า มันก็เลือกลองเลือกสายเดิมนะครับ ถ้าสายเดิมล็อกสายนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แล้วแทงฝั่งเดิมนะครับ ฝั่งซ้ายจำไว้ เดินตามตารางเดินเงินนะครับ
Banker 6 แต้ม Player 7 แต้ม Player ชนะ
แทงน้ำเงินนะครับ ถูกไม่เป็นไรครับ เพราะเราเล่นฝั่งเดียว สูตรให้อะไรครับ รอสักครู่นะครับ สูตรให้น้ำเงิน
เริ่มการวางเดิมพัน
น้ำเงิน
ขอให้คุณโชคดีค่ะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ถ้าเราตาม สาย ที่18แล้วก็ต้องตามจนกว่าจะวินนะครับ ผิดต้องตามจนกว่าจะวินนะครับ
Banker 2 แต้ม
โอเคไหมครับ
Player 8 แต้ม Player ชนะ
ถ้าถูกครับ ถูกก็ กดยังอยู่ห้องเดิมนะครับล็อกสายนะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
แทงฝั่งซ้ายเหมือนเดิม สูตรเราจะแทงไม้เว้นไม้อัตโนมัตินะครับ ถ้าแทงฝั่งซ้ายออกฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวา รอบนี้ออกฝั่งขวาไม่ต้องเล่นนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ผมขอบอกไว้เลยนะครับ ถ้าจะเล่นได้ไม่เล่นได้ loss น้อยกว่าเท่ากับ 2นะครับคือข้างบน
Banker 8 แต้ม Player 1 แต้ม
slope น้อยกว่าหรือเท่ากับ1คือตรงนี้นะครับ
Banker ชนะ
R total นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 0.7 คือ R total คือตรงนี้นะครับ ตอนนี้ ออกแดงแล้ว กดลงไปนะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน
สูตรให้อะไรเอ่ยสูตรให้น้ำเงินนะครับ
พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
แทงน้ำเงิน
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ถ้าผิดนะครับ ห้ามกดเปอร์เซ็นต์ W มากสุดนะครับ อาจจะเลื่อนสายต้องตามให้วินก่อนนะครับ ค่อยกดนะครับ ครับวินอีกแล้วครับผม
Banker 6 แต้ม Player 8แต้ม Player ชนะ
วินอย่างนี้กดเลยครับ ผมมองว่ามันก็ยังเลือกสายเดิมนะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน
กดล็อกสายนะครับ
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
ตานี้ไม่ต้องเล่นนะครับ เพราะฝั่งขวา เราเล่นฝั่งซ้ายอยู่ครับ ผมย้ำนะครับ เล่นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาให้เลือกเล่นฝั่งเดียวนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้คือ 92% นะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แล้วแอดจะโชว์ ให้1วินนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ
Banker 7แต้ม Player 1แต้ม Banker ชนะ
สูตรให้แดงนะครับ สูตรผมไม่ต้องไปสนใจเขาไพ่หลักนะครับ ถ้าคุณมัวไปวงเขาไพ่หลักแล้วคุณจะสับสนนะครับแทงตามสูตรที่ผมให้อย่างเดียวนะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
คนต้องตามน้ำเงินอยู่แล้วครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ แต่ถ้าผิดปล่อยมันนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
สูตรผมรับประกันที่6 ไม้นะครับ ผิดก็ปล่อยมันนะครับ
Banker 2แต้ม Player 8แต้ม Player ชนะ
ถ้าคุณจะแทงต่อก็ได้นะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน
มันผิด 2 เนี่ย
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
โอกาสน้ำเงินมานะครับ คุณจะแทงทุกไม้ก็ได้นะครับ เพราะว่า2เนี่ยเล่นได้ทุกไม้ แต่ทางเราแนะนำให้เล่นฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งซ้าย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ถ้าผิดอย่าไปกดเปอร์เซ็นต์ W มากสุดนะครับ
Banker 5 แต้ม Player 7 แต้ม
Player นะครับ
Player ชนะ
สูตรให้ Player นะครับ ตามไปครับ
เริ่มการวางเดิมพัน
200
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มา 2 มา
Banker 0 แต้ม Player 6 แต้ม Player ชนะ
โอเคไหมครับ ผมก็จบแค่นี้นะครับ เพราะว่า คลิปจะยาวไปนะครับ แบบนี้ไพ่เหลือยังเล่นได้ต่อนะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน
แต่แอดจะจบคลิปแค่นี้นะครับ
ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ